ครูคะอะไรคะเนี่ยกินได้หรือเปล่า
ปุ๋ยอยากกินก็ลองดูนะ <laughs> วันนี้ครูจะมาให้น้องแป้งเรียนรู้เรื่องการชนิดของปุ๋ย
ค่ะ
การเลือกซื้อปุ๋ยให้มันถูกต้องถูกวิธี นะเพราะว่าเรื่องนี้ พี่น้องเกษตรกรทั้งหลายเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการซื้อปุ๋ยที่ถูกต้อง
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะต้องมาเรียนรู้ว่าปุ๋ยมันมีอะไรบ้าง
ค่ะ แล้วปุ๋ยมันมีทั้งหมดกี่ประเภทคะครู
คือจริงๆปุ๋ยเนี่ยมันมี N ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแต่มันก็จะมีแม่ปุ๋ย
ค่ะ
ที่ครูจะมาบอกน้องแป้งวันนี้ก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าการใส่ปุ๋ยของพี่น้องเกษตรกรนะวันนี้ยังใส่ไม่ถูกต้อง
อืม
ยังซื้อไม่ถูกต้องใส่ไม่ถูกต้องยังประมาณซื้อไม่ถูกต้องอีก วันนี้ก็เลยจะมาเรียนรู้กันว่า ปุ๋ยมันมีอะไรบ้าง
ค่ะ
คร่าวๆนี่คือตัวอย่างเฉพาะเล็กๆน้อยๆนี่กดเข้าไปเท่าไหร่ล่ะ7 ตัวอย่างเลยเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
นะ7ตัวอย่างอ่ะทีนี้น้องแป้งมาดูนะว่าปุ๋ยเคมีที่ เราจะใช้กันอยู่นะวันนี้ มันแบ่งเป็นอะไรบ้าง
ค่ะ
หนึ่งก็คือปุ๋ยเชิงเดี่ยว
ปุ๋ยเชิงเดี่ยว
ก็คือมีธาตุอาหารเดียวในตัวปุ๋ยนั้นๆเช่น
อ๋อ
4600 2100 3000 มีเฉพาะไนโตรเจน
4600 2100 ค่ะ
ตัวที่2ก็คือปุ๋ยโพแทสเซียม
ค่ะ
นะโพแทสเซียมก็เป็น 0060 มีเฉพาะโพแทสเซียมนะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย เขาเรียกปุ๋ยเชิงเดี่ยว
ค่ะ
นะทีนี้ปุ๋ยผสม ก็คือมีตั้งแต่2ธาตุอาหารขึ้นไป
อื
ก็จะมี
ม
สูตรมี10 และเยอะแยะเลยนะก็จะมีอย่างเงี้ยแต่ในเนื้อปุ๋ยเคมีทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
เขาแบ่งเป็น หลักของมันมันจะมีอยู่เขาเรียกแม่ปุ๋ย
แม่ปุ๋ย
ตัวเนี้ยเขาเรียกแม่ปุ๋ยนะ แม่ปุ๋ยเนี่ย นะแม่ปุ๋ยเนี่ยมันมีอยู่แค่ไม่กี่ตัว
ค่ะ
แม่ปุ๋ยไนโตรเจนก็จะมีให้แอมโมเนียมไอออนและไนเตรตไอออน ก็จะมียูเรียคือ 4600 ภาษาการค้าเรียกว่ายูเรีย
ค่ะ
2100 ไนโตรเจนอย่างเดียวเลย เรียกว่าปุ๋ยน้ำตาล
ค่ะ
3000 เขาเรียกว่าซูเรีย
อืม
ยูเรีย ซูเรีย
ค่ะ
แสดงว่าพี่น้องกันละใกล้เคียงกันเพราะมีไนโตรเจนเหมือนกันแม่ปุ๋ยตัวที่2คือแม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสซึ่งจะให้ธาตุอาหารเป็น P2O5 ก็คือมี
พี่น้องกัน ค่ะ
18 46 0 หมายความว่าในแม่ปุ๋ยที่ให้ฟอสฟอรัสเนี่ยเขาให้ไนโตรเจนด้วย 18% ในร้อย 18 กิโลใน 100 กิโลนะ
อืม
อีกตัวหนึ่งคือแม่ปุ๋ยโพแทสเซียม
ค่ะ
ก็คือตัวของแม่ปุ๋ยโพแทสเซียมเนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยเดี่ยวคือไนโตรเจนไม่มีฟอสฟอรัสไม่มีแต่มีเฉพาะโพแทสเซียม คือ K2O แม่ปุ๋ยทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นพื้นฐานของปุ๋ยเคมีทั่วไป นะเบื้องต้นแต่ณวันนี้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยทำอาชีพหลากหลาย
ค่ะ
นักค้าขายเขาก็เลยสร้างสูตรมาหลายร้อยสูตรจดทะเบียนการค้าขึ้นมา
อื ม
ก็กลายเป็นมากมายเช่นยกตัวอย่าง ปุ๋ยผสม
ค่ะ
นี่เริ่มผสมเพื่อการค้าแล้วนะ 10 4 0
10 4 0
16 20 0 15 15 15 10เยอะแยะมากมายกูบอก9รอ9เลย
<laughs> คือเยอะมากมหาศาล
มันมากมาย มันไปปุ๋ยอ้อยปุ๋ยปาล์มปุ๋ยมันปุ๋ยแห้วปุ๋ยเผือกสารพัดชนิดตามแหล่งของที่จะใช้ขึ้นมาแต่จริงๆแล้วหลักการซื้อปุ๋ยที่ถูกต้องต้องดูเรโชปุ๋ยลูก
อืม ค่ะ เลโชปุ๋ยนี่คืออะไรคะ
คือสัดส่วนธาตุอาหาร
อ๋อ
ของ NPK ว่ามันมีเรโชเท่าไหร่
ค่ะ
ยกตัวอย่างลูก ตัวนี้10 4 5ลองตัดสิเอาเลขตัด
ค่ะ 10 4 0
10 4 0นะเอา2ตัดได้ไหม2
ค่ะ
2 4นะปั๊บ2 2 4 2 5 10 เรโชเท่ากับ5ต่อ2
5 ต่อ 2
ต่อ0เห็นไหม
เออ
มีธาตุอาหารไนโตรเจนนะ 5ส่วนต่อฟอสฟอรัส2ส่วน
ค่ะ
โพแทสเซียมไม่มี ทีนี้หนูมาดูตัวนี้อีก ตัวนี้เอาอะไรตัดได้เอา4ตัด นะ4 4 16 4 5 20เป็นเรโช4ต่อ5ต่อ0
คืออันนี้ตัดเพื่อ
ตัดเพื่อให้มันเหลือตัวเดียว
อ๋อ
จะได้รู้ว่าสัดส่วนของธาตุอาหารน่ะมี4ต่อฟอสฟอรัสไนโตรเจน4ฟอสฟอรัส5โพแทสเซียมไม่มี มาดูตัวนี้เอาอะไรตัดได้ลูก
อ๋อค่ะค่ะ ห้า
5ที่ไหนแล้ว15ตัดเลยลูก1 1 1เห็นไหมหนูจะได้1ต่อ1ต่อ1นี่คือสัดส่วนธาตุอาหาร
ค่ะ
16 16ได้เท่าไหร่เอา1ตัดเนี่ย
หนึ่ง 16ตัดได้หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ใช่ไหม 1ต่อ1ต่อ1เหมือนกันแล้วทำไมจะต้องซื้อ16
ค่ะ
16 16หรือทำไมต้องซื้อ 15 15 15 นี่แหละครูกำลังจะบอกว่าเราต้องมาเรียนรู้กันว่าเราจะซื้อปุ๋ยยังไงให้มันถูกต้อง
นั่นน่ะสิคะ นั่นน่ะสิ อื ม
คุ้มทุน
ค่ะค่ะ
เอามาอย่างนี้ เอาง่ายๆเลยตอนนี้ยูเรีย46 00
4600
00ราคาเท่ากับ700บาทลูก
700 บาทราคาท้องตลาดเลยใช่ไหมคะ
700 บาท ท้องตลาดเลย700 บาทนะซูเรีย
ค่ะ ซูเรีย
นะทุกคนจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยซื้อซูเรียดีกว่าเพราะอะไร30 0 0 ราคา600บาทโอ้โหถูกกว่า
ศูนย์ศูนย์ อืมถูกกว่า
ถูกกว่าไหมลูกละ100เลยนี่ถูกกว่าลูกละ100นะ
ถูกกว่า ค่ะ
แต่หลักของมันอย่างนี้4600หมายความว่าอย่างไรดูจากสัดส่วนธาตุอาหารแล้วเนี่ยก็หมายความว่าในสูตรที่ออกมาเป็น4600เนี่ยจาก100กิโล46ส่วน 100ก็คือว่าถ้าปุ๋ย100กิโลจะมีไนโตรเจนตัวเนี้ย
ค่ะ 46
46กิโล
ค่ะ
แต่ปุ๋ย1กระสอบมีกี่กิโล50กิโล50กิโลก็เท่ากับเท่าไหร่
23
23ส่วน50เห็นไหม
ค่ะ
ตัวนี้50 กิโลมีเท่าไหร่
มีสะ
จาก30ใช่ไหมส่วน 100เพราะฉะนั้นเท่ากับ15ส่วน
ค่ะ ก็เป็น 15 ส่วน50
50เอาคิดเลย นะ
ค่ะ
700ลูกราคา700บาท
700 บาท
หารด้วยธาตุอาหารเท่าไหร่
23
23ราคาต่อกิโลไนโตรเจน
ค่ะ
เท่ากับ
30อื
30.43 หมายความว่าราคาเท่ากับ
ม
1.43 บาทต่อกิโลไนโตรเจน
43 ต่อกิโล
ทีนี้ซูเรียของหนูราคาเท่าไหร่600 600 หารด้วยเท่าไหร่
615
15 เท่ากับ
โอ้ 40
40 บาทใครแพงกว่ากันลูก
แสดงว่าซูเรียแพงกว่า
ใช่แต่ทุกคนมีความรู้สึกว่าตอนหนึ่งกระสอบเนี่ยมันถูกกว่า
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่พอคิดเนื้อธาตุอาหารขึ้นมาแล้วปั๊บแพงกว่ากัน10 บาท นะ10 บาทเพราะฉะนั้นในหนึ่งลูกแพงกว่ากันเท่าไหร่15 กิโล
150
150 บาทเห็นไหมเพราะนั้น้นี่แหละเราต้องคิดให้ได้อย่างนี้ถ้าเราคิดอย่างนี้ได้ปั๊บเนี่ยเราก็สามารถจะซื้อปุ๋ยมาคุ้มทุน
โอ
เพราะอะไรการจะเขียวไม่เขียวโตไม่โตอยู่ที่ไนโตรเจนไม่ได้อยู่ที่ราคาถูกหรือราคาแพงที่เป็นกระสอบ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยครูถึงได้บอกว่าณวันนี้เนี่ยความรู้ต่างๆที่พี่น้องเกษตรกรรับรู้ไปเนี่ยบางครั้งเนี่ย
ค่ะ
เขารับรู้ไปอย่างผิดๆครูห่วงมาก เพราะมันจะเป็นผลว่าณวันนี้ทำไมธุรกิจปุ๋ยยามันถึงได้ฮูกระพือ เขาร่ำรวยกันมากมายแต่คนใช้เนี่ยยี่ห้อไหนมาใหม่ใช้
อืม
แต่ไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยมันถูกหรือแพง
ค่ะ
ต่อกระสอบมีความรู้สึกว่าถูกกว่าแต่พอดูเนื้อปุ๋ยแล้วมันแพงกว่าลูก อันเนี้ยอยากจะให้น้องแป้งได้เรียนรู้จะได้บอกต่อไง
ค่ะ ครูคะแล้วที่อยู่บนโต๊ะนี่คือปุ๋ยที่ครูเอามาเพื่ออะไรคะ
ก็มาให้น้องแป้งเรียนรู้ไงลูกว่าไอ้ปุ๋ยที่ครูบอกว่าไอ้แม่ปึงแม่ปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยผสมมันคืออะไร
อ๋อ
ยกตัวอย่างอันนี้
เอามาให้เห็นกันเลย
อันนี้สูตร 0 0 60ลักษณะหมูสีแดงใช่ไหมลูก
ค่ะ
อันเนี้ยมันอยู่ในอะไรตัวนี้คืออะไรแม่ปุ๋ย โพแทสเซียม
อ๋อ
นะอันนี้ขาวบงเลย
ค่ะ
46 0 0อยู่ในแม่ปุ๋ยอะไรลูก
ยูเรีย
อยู่ในแม่ปุ๋ยไนโตรเจนนะพอ16 20 0เป็นปุ๋ยนาอยู่ในปุ๋ยผสม
ค่ะ
นะอันนี้10 4 0อยู่ในปุ๋ยผสม
ผสม
ใช่ไหม อันนี้16 12 8อยู่ในปุ๋ยผสม
ก็ผสม ค่ะ
ซึ่งเราก็สามารถที่จะเอามาปรับปรุงต่อได้อีกเช่น ครูไม่สามารถจะหาซื้อแม่ปุ๋ยทั้งหลายนี้ได้
อืม
เพราะอยู่ไกลกับแหล่งค้า
ค่ะ
ครูมีในพื้นที่ตลาดว่าเอาละ เขาบอก16 12 8เนี่ยในพื้นที่บ้านครูมี ราคาก็โอเคสมควรเพราะไม่มีอะไรเปรียบเทียบ
ค่ะ
นะครูก็ต้องซื้อ16 12 8มาแต่ว่ามันยังมีไนโตรเจนไม่เพียงพอเนื่องจากเราวิเคราะห์ดินมาแล้ว
ใช่ อืม
วิเคราะห์ดินไนโตรเจนต่ำฟอสฟอรัสต่ำโพแทสเซียมต่ำแต่ว่าก็ให้ใช้16 12 8เนี่ยโอเคในดินทรายบ้านครูใช้ได้
ค่ะ
แต่ไนโตรเจนยังไม่พอ ครูก็อยากจะเพิ่มไนโตรเจนให้เพิ่มขึ้นครูก็ผสมเองได้เผอิญว่าครูสามารถซื้อ16 12 8ได้ ซื้อยูเรียได้
อืม
ครูก็มาผสมให้เหมาะสมกับข้าวของครูจากการสังเกต
ค่ะ
ว่าดินบ้านเราไนโตรเจนมันต่ำเฮ้ยอยากจะได้ไนโตรเจนสัก12 22% 20 กว่าเปอร์เซ็นต์สัก20
ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะว่าข้าวต้องการ 18% แต่เรามีให้16ไม่เพียงพอ
ใช่
ครูก็เลยใช้วิธีลองผิดลองถูกจากการสังเกตสุดท้ายก็เลยได้สูตรจำเพาะของนาครูขึ้นมา
โอ้ยังไงคะครูยังไงคะ
โดยที่ไม่ต้องใช้แม่ปุ๋ย
ค่ะ
ครูก็ใช้16 12 8 16
16 12 8
2 8 4 กระสอบ
ค่ะ สี่กระสอบ
นะ 4ลูกอ่ะเขียนว่าเอาง่ายๆเขาเรียกเป็นลูกกัน
สี่ลูก
ยูเรีย46 0 0 1 ลูก
ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
ทีนี้เราจะหาเนื้อปุ๋ยว่าเป็นสูตรใหม่ได้อย่างไรเราก็ใช้4คูณเพราะ4ลูก46เท่ากับเท่าไหร่ลูก4 6 24 4 64ไม่ต้องเอาให้หัดสมองหัดสมองนะ4
ครูคะเราใช้คิดเลขดีไหมคะ
6 24ใช่ไหมทด2
ค่ะ
4 1 4ทด2เป็น64นะ 4 12 4 48 8 4 32
สี่สองแปด 48 ค่ะครู
32อันนี้เอา1คูณที่ลูกได้อะไร1คูณ46ได้
46
1คูณ0ได้
ศูนย์ศูนย์ค่ะ
0ได้ 0 เมื่อกี้เราเอาคูณกัน
ค่ะ
ตอนนี้เราเอาบวกกันเอาทั้ง
อืม
เนื้อปุ๋ยมาบวกกันอันนี้ได้110อันนี้ได้ 48 บวกแนวลงนี่ลูก
อ๋อบวกกันเป็นแนวนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ30
อันนี้ได้32 ทีนี้เมื่อกี้เราใช้ปุ๋ยทั้งหมดกี่ลูกลูก4ลูกปุ๋ยสูตร1ลูกยูเรีย
32 ค่ะ เป็นห้าลูก
เป็น5 ลูกเอา5หารลูก
ค่ะ
5หารเลย หนูจะได้ปุ๋ยสูตรใหม่ออกมา
อืม
5 2 10เหลือเศษ1เอา0ขึ้นไปเป็น
ค่ะ
22ไนโตรเจนได้แล้วไนโตรเจน22 5 9 45เหลือเศษ3
เก้า
5 6 30ได้
30
9.6 P2O5 เอา5หาร32 5 6 30เหลือเศษ
30 32ก็เป็น
2 5 4 20หนูได้สูตรใหม่แหละได้สูตรใหม่ที่เราผสมออกมาอัตรา
54
41 ไนโตรเจนและ 16 12 8 ได้เป็น 22 ไนโตรเจน 9.6 ฟอสฟอรัส
ค่ะ
6.4 โพแทสเซียมเห็นไหมง่ายไหมลูก
มันก็เหมือนจะง่าย
เหมือนจะง่ายแต่ไม่เรียนรู้แล้วถ้าเราเข้าใจมันจะง่าย
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถจะผสมสูตรอะไรได้เยอะแยะ
อืม
มากมายโดยที่ไม่ต้องไปรอซื้อที่มันเป็นสูตรมาเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เราเอาแม่ปุ๋ย1บวกแม่ปุ๋ย2เข้าไปได้ตามสูตรที่เราต้องการปั๊บ
ค่ะ
ถ้าเราต้องการ 16 20 0เนี่ยนะมันก็จะใช้18 46 0นะใช้แม่ปุ๋ย18 46 0บวกกับยูเรีย
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะได้เป็น 16 20 0ถ้าเกิดเขาคำนวณออกมาแล้วว่าต้องใช้
อืม
18 46 0 60 กิโลยูเรีย 20 กิโล
ค่ะ
มันก็จะกลายเป็น 80 60 กับ 20 กลายเป็น 80 กิโลจะได้สูตร 16 20 0แต่มันยังขาด100 โลอยู่อีก 20 กิโลเขาจะใช้ดินปั้นเม็ด ใช้ฟิลเลอร์เขาเรียกฟิลเลอร์ใส่ผสมให้ครบ100
ดิน
กิโล
ค่ะ
ก็หมายความว่าเราต้องไปซื้อดินเขาไง
อื
ไปจ้างเขาทำแล้วยังซื้อดินเข้ามาใส่ในนาเราอีก
ม
เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้แม่ปุ๋ยได้เราไม่จำเป็นต้องใช้ฟิลเลอร์ก็หมายความว่าเราจะประหยัดเงิน
ค่ะ ลดต้นทุนของเราด้วย
ถูกต้อง
ครูคะแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดการที่เราไปซื้อปุ๋ยมาแล้วใช้ มันยังไงคะครูถ้าซื้อแบบไม่ถูกสูตรอ่ะมันจะเกิดผลอะไรบ้างไหมคะครู
เปลืองเงิน ดินเป็นกรด
เปลืองเงินหนึ่งดินเป็นกรดสอง
ดินเป็นกรด ธาตุอาหารไม่เพียงพอให้พืชต้องการหรือบางตัวมากเกินไปก็ทำให้เกิดโรคเกิดแมลง
ค่ะ ค่ะ อื
นะเนี่ยมันกระทบหมดเลย
ม
กระทบหมดเลยเพราะนั้นแล้วที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราใช้ปุ๋ยผิดก็คือว่าเรา
ค่ะ
หว่านข้าวก็คือปุ๋ยนาต้องใช้ระบุปุ๋ยผสมที่ต้องระบุข้างกระสอบว่าปุ๋ยสำหรับนาข้าว
ค่ะ
ถ้าเป็นปุ๋ยที่เขาไม่ระบุอย่าเอามาใช้เพราะนั่นคือปุ๋ยพืชไร่
อืม
ซึ่งถ้าเอามาลงนาปั๊บ ตัวไอตัว N ตัวเนี้ยนะถ้าปุ๋ยไร่เนี่ยมันจะมีตัวนี้เป็นหลัก
ค่ะ
NO3 นะแต่ถ้าเป็นปุ๋ยนาจะเป็น NH4 คือแอมโมเนียมไอออนอันนี้ไนเตรตไอออน เป็นปุ๋ยนาเขาจะใช้ตัวนี้เป็นหลัก ถ้าปุ๋ยไร่เขาจะใช้ตัวนี้เป็นหลัก
ค่ะ
ถ้าเราเอาปุ๋ยตัวนี้มาใส่ในนาจะกลายเป็นพิษ แต่ถ้าใช้ตัวนี้ไปใส่ในไร่ไม่เป็นไร เพราะนั้นต้องใส่ปุ๋ยให้ถูกชนิดแปลง
ค่ะ
ชนิดของการปลูกพืชด้วย
ค่ะ
อันนี้จะส่งผลมาก
ครูคะแล้วอย่างนี้ทำไมชาวนาถึงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้คะ
เป็นทุนอ่ะเป็นเงินอ่ะ ถ้าเราไม่ใส่ใจเรื่องการซื้อปุ๋ยมันถูกต้อง คุณก็ถูกเขาหลอกไหม
ค่ะใช่
ผสมมายังไงเฮ้ยอันนี้มันถูกกว่าแต่ที่ไหนได้แพงกว่าเห็นไหม
แพงกว่าใช่
นี่แหละเราต้องรู้เรื่องที่สองต้องใส่ใจก็คือว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยไม่ถูกต้องตามสูตรตามมาตราตามระยะเวลาตามวิธีการที่เหมาะสมเนี่ย ประสิทธิภาพของการผลิตเราจะด้อยลง ผลผลิตจะตกต่ำโรคภัยไข้เจ็บมากก็ส่งผลไปถึงว่าเราต้องฉีดพ่นยาฆ่าแมลงเพิ่มเติมเข้าไป
ค่ะ อื ม
เงินเราทางนั้น
ใช่
พี่น้องเกษตรกรต้องเรียนรู้เรื่องนี้เพราะถ้าไม่เรียนรู้เรื่องนี้คุณลดต้นทุนไม่ได้ แล้วก็จะเกิดปัญหา มากมายติดตามมาเพราะฉะนั้นนี่เป็นเบื้องต้นของวิชาหนึ่งสำหรับการทำนา
ค่ะ
การใส่ปุ๋ยอินทรีย์จะทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำซึ่งดูดซับเอาธาตุอาหารที่เราใส่หรือปุ๋ยเคมีเนี่ยจะถูกซับไว้จะกลายเป็นจากปุ๋ยละลายเร็วกลายเป็นปุ๋ยละลายช้าก็จะทำให้ประสิทธิภาพการใช้ปุ๋ยเคมีดีขึ้น
อืม
นะลดการใช้ปุ๋ยเคมีมาด้วยได้ด้วยและต่อไปภายภาคหน้าถ้าเราไม่ดูแลเรื่องการเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินเนี่ยนะ
ค่ะ
ดินพื้นดินที่เราส่งต่อไปให้ลูกหลานมันจะทำกินไม่ได้นะทีนี้ถ้าเกษตรกรเนี่ยเราปรับปรุงบำรุงดินอย่างเงี้ยมันถูกกว่าการใช้อินทรีย์วัตถุที่เอาเป็นปุ๋ยอินทรีย์มาใส่
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็อยากจะให้ใช้วิธีการใช้ปุ๋ยพืชสดเนี่ยในการปรับปรุงบำรุงดิน
ค่ะ
นี่คือจะช่วยในการลดต้นทุนการผลิตในการทำนาของเราประโยชน์หลายอย่างมาก